เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดู
เอาละค่ะทุกคน
KinnPorsche The Series EP 10 จบไปแล้วเรามาพูดถึงฉากแรกๆเลยดีกว่าแล้วก็ค่อยๆถัดไป
ใช่ ใช่ ได้ใช่ อ่า
ฉากแรกคือเป็นฉากซื้อใจอีกแหละเวกัสก็มาบอกว่าถ้าเป็นคนที่ผมรักอ่ะ
อ่า จากอะ
ผมจะไม่ทำให้เขาเสียใจน้ำเน่าจัด
เออ แปลว่าเขาคิดว่าเขาจะได้พลอตไปง่ายๆใช่ไหม
ใช่
ไม่มีทางหรอกพอร์ชกูรักคิมคนเดียว
ใช่เพราะกูบอกแล้วว่าทุกอย่างต้องฉลาดใน EP นี้แล้วเป็นไงสุดท้ายหนีไปกับเขากูงงจัดแต่ก่อนที่จะออกเจอเพื่อนรัก
เออ เออ
เพื่อน roommate พีทมาแบบหน้าเข้มมากพีทบอกว่าแบบอย่าต้องให้กูต้องลำบากใจเสียงเข้มมากเลยพีทแต่แบบพีทดีมากแล้วพีทมึงแล้วพีทก็ต่อสู้
เออ อยาก อย่าให้ ใช่ แต่
กับพอร์ชอ่ะ
ไม่เป็นไรกูอยากชอบดูฉากต่อสู้ก็อยากรู้ว่าแบบพีทจะต่อสู้กับพอร์ชแล้วจะเป็นยังไงใครจะเหนือชั้นกว่าใครอะไรอย่างเงี้ยท้ายก็คือพอร์ชกูได้อะไรอย่างงี้ก็ยังอยากเห็นอยู่ว่าแบบต่อสู้เป็นยังไงก็โอเคหมายถึงแม้ว่าในใจคือแบบว่าคนดูก็จะลุ้นว่าอ้าวสุดท้ายทำไมเพื่อนต้องมาต่อสู้กันเองก็ตามอะไรอย่างงี้แต่พอหลังจากนั้นไปคุยกับคุณคินเหมือนคุณคินจะห้ามด้วยปืนแต่แบบกูก็รู้ว่าคินอะไม่กล้าแบบยิงหรอกแต่ท้ายคือแบบพอก็แบบว่าเชื่อใจกูนะอะไรเงี้ยแต่ก็ตัดอารมณ์กูได้แบบหอยมากกับคู่ตรงกลางก็คือคู่ของน้องชายทั้งสองคนคิมหันกับปอเช่ใช่ที่แบบนอนกอดกันแล้วก็แบบสารภาพรักนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบปอเช่ก็ได้พูดกับคิมหันไปว่าผมรักพี่นะ
ก็ซอใหญ่อ่ะ อืม อืม อืม
แล้วพี่แบบรู้สึกยังไงกับผมหรือพี่รักผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยคิมหันก็ไม่ตอบแล้วคิมหันก็บอกหิวข้าวกูแบบอ้ายหักอารมณ์แต่กูก็คิดอยู่สองอย่างถ้าคิมหันแบบ แต่ไม่น่าถึงหลอกใช้ละกูว่าแบบเขาน่าจะ รักมากพอหรือเปล่าที่จะพูดคำว่ารักออกไปก็เลยไม่
อืม
อาจจะยังไม่พูดกับสองก็คืออาชีพที่เขาเป็นอะไม่ใช่แค่นักร้องอะเบื้องหลังที่เขาเป็นอะคือปอเช่ยังรู้ไม่หมดแล้วถ้าเขารู้หมดอะปอเช่จะรับได้หรือเปล่าอันนั้นคือสิ่งที่และความอันตรายของอาชีพมาเฟียที่เขาเป็นอยู่ด้วยก็เลยเป็นสิ่งที่เขากังวลอยู่เขาก็เลยยังไม่ตอบรักไปอันนั้นคือสายตาที่กูว่ามองว่าเขาก็รักอยู่แหละแต่เขาไม่รู้ว่าแบบเขาจะรับมือกับทุกอย่างยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืม เขาเลยยัง
โอเค ยังไม่ตอบ
ใช่ยังไม่มั่นใจในจุดนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนอยากให้ปอเช่รู้ทุกมุมของตัวเองก่อนอ่ะคิดว่านะ
เออ เออ เออใช่
ก็เลยแบบว่ายังไม่พูดคำว่ารักออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วอ่ะฉากต่อไปเลยเจน
ฉากต่อไปก็คือนี่เลยจ้ะมีคนกดกิ่งแล้วเดินไปน้องแบบ
จะ เจอ
ออยแล้วน้องก็โดนลักพาตัวไปอ่ะแล้วแบ่
เออ ใช
บว่าคิมอ่ะก็พยายามช่วยที่สุดแล้วอ่ะ
ช่วยแล้วเออ
ขนาดโดนแบบโดนที่ชาร์จหนึ่งอันอ่ะยังต่อสู้ต่อได้นะแต่พอโดนอันที่สองกูก็ไม่ไหวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสงสารน้องแต่แบบเขาช่วยเต็มที่แล้วอันนี้แม่ยืนยันได้ถ้ามาถามแม่เขาช่วยเต็มที่แล้วจริงๆชักกระเดวกระเดว
อ่านอะ เนาะ บ่อยกันเลย แต่ชอบการที่สุดท้ายก็เลยโทรหาเฮ้ยเกิดขึ้นเลยวะพี่ชายแบบโทรหาคินว่าแบบเกิดอะไรขึ้น
เออใช่ใช่ ใช่
สมองไวอยู่ว่าแบบมันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่เลยในตระกูลหลักอะไรเงี้ยถึงแบบมาโดนถึงคู่นี้
อืมอืม ใช่
แล้วก็ฉากตัดไปก็จะมีฉากที่ตะวันอาร์มแล้วก็คุณคินแล้วก็คุณบิ๊กนะคะนั่งดูว่าจะเจาะระบบอะไร
อืมบิ๊ก เออ
ใน Data ที่เกี่ยวกับแฟลชไดรฟ์นั้นได้หรือไม่ตอนแรกกูคิดว่าแบบมันไม่น่ามีอะไรอยู่แล้วอะ
ใช่ อืมอืม
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไวรัสโอเคก็เจาะไม่ได้นะคะทุกคน
ใช่ใช่
อ่ะแล้วก็มาฉากต่อไปเลยเจน
ฉากต่อไปก็เป็นฉากที่พีทอาสาที่จะเข้าไปหาข้อมูลความลับในห้องลับของเวกัส
อืม อืม อ่า
ใช่แล้วแบบว่าคุณคินอ่ะก็คิดแล้วว่าแบบถ้ามึงไปมึงตายแน่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอันเนี้ยมึงไปแบบลักลอบเข้าไปอ่ะแล้วพีทก็พูดเหมือนใน
แน่ อืม
teaser เลยว่าแบบผมต้องไปครับเพราะผมเชื่อใจในพอร์ช
อ่า
แล้วแบบคินก็เลยแบบ เอออะมึงอยากไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอารมณ์ของพีทคือแบบหน้าแบบมุ่งมั่นมากว่าจะไปอะไรอย่างเงี้ยในฉากเนี้ยกูก็เลยเหมือนแบบก็คล้ายๆกับใช่เหมือนแบบกูประทับใจในตัวพีทมากว่าแบบเอยเชื่อใจลูกกูมากอะไรประมาณเนี้ยแล้วกูก็เริ่มรู้สึกว่าคินอะรู้แหละ
อ่า อ่า ประทับใจ อ่า เออว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้อะไรลึกๆว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ประมาณนั้นแล้วก็ยังเชื่อใจในพอร์ชอยู่ถึงปล่อยให้พอร์ชอะไปกับเวกัสได้อะไรประมาณนี้
ใช่แต่ว่าฉากต่อไปที่พอร์ชกับเวกัสอะเออแล้วก็เชื่อใจไอ้ที่ไปกับเวกัสได้เพราะเขารู้ว่าพอร์ชอะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่จะไปนอนกับเวกัสอะไรขนาดนั้นแล้วก็อ่ะไปฉากต่อไปเลยที่แบบเวกัสกับพอร์ชมาคุยกันแล้วเหมือนแบบพอร์ชอะเขาจะไปรับน้องที่บ้านใช่ไหมแล้วพออีเวกัสได้ยินเวกัสแบบสีหน้าคุณโปะละคะอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเหมือนเวกัสเขาจะไม่ให้อ๋อเวกัสบอกให้ไปรับได้แก้นิดนึงคือเวกัสไม่ได้โปะตอนที่
อืมอืม
พอสบอกว่าจะไปรับน้องแต่พอแบบไปถึงบ้านแล้วพอเจอสภาพบ้านอะไรเงี้ยเหมือนเวกัสบอกว่าเราต้องไปตามหาหลักฐานก่อนเพื่อแบบมาหักล้างตะวันอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแต่พอสบอกว่ากูไม่หาหลักฐานแต่กูจะไปหาตะวันอันเนี้ยสีหน้าเวกัสออกมาก็แบบแผนมันผิดไปหมดอะไรเงี้ย
เออเออแล้วก็อีกฉากหนึ่งคือเป็นฉากที่พีทอะเริ่มไปส่งของอะไรเงี้ยแล้วตอนแรกอะฉันนึกว่าของที่เอามาส่งมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมอุปกรณ์แอร์อะไรอย่างเงี้ยถึงได้แบบเข้าไปในบ้านเชิงลึกขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่งเป็นโหลแก้วกูก็เลยแบบว่าโอ๊ยลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเอาไปส่งก็คือเหมือนแบบปวดฉี่
อืม คอม เออ เออ อ่าอ่า อ่า
แล้วก็เหมือนแบบเออรีบๆไปรีบๆกลับนะแล้วแบบพอไปห้องน้ำก็คือแบบมึงรู้ได้ไงทางไปห้องน้ำอยู่ไหนเออไม่มีใครบอกเลยงงมาก
แล้วห้อง ของร้านที่ไหน เออ
แล้วก็เหมือนแบบเข้าไปในห้องลึกจัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็คือโดนจับได้อะไรเงี้ยโดนเคนจับได้แต่เคนอะก็คือแบบยากเหมือนกันนะคือหมายเออใช่กูคาดไม่ถึงเหมือนกัน
เออ อ่า เคน คาดไม่ถึงใช่ไหมแต่ว่าเคนน่ะเป็นตัวละครแรกๆที่ถ้าเราดูใน teaser แรกอ่ะเหมือนมันก็ <laughs> คือกูอ่ะแต่กูก็นึกว่าแบบเขาจะสลับบทกับคนอื่นไปแล้วเออแต่ว่าใน
อ่าอ่า
teaser แรกๆแรกๆเลยนะที่ไม่ใช่ teaser ของที่ Be On Cloud ไม่ใช่ teaser ของ Be On Cloud อะไรเงี้ยเคนก็เป็นตัวละครที่ลึกลับอยู่
อ่าอ่าอ่าใช
อะไรเงี้ย่ก็เลยก็น่าจะเป็นเคนแต่ท้ายก็นึกว่าพอ Be On Cloud มาทำอ่ะตัวละครนี้จะเปลี่ยนแบบสลับไปเป็นคนอื่นอาจจะเป็นบิ๊กหรือเป็นใครก็ได้เป็นอาร์มเป็นพลอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่แต่เป็นพลไม่น่าใช่อืม
อ่า ใช่ แต่ถ้า แต่ถ้าตามนิยายอะไรเงี้ยถ้าตามนิยายนะคือบิ๊กอะบิ๊กอะเป็นสายจริงๆเว้ยเพราะว่าบิ๊กอะเหมือนรักคุณคินมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอรักมากก็เลยเหมือนแบบอิจฉาพอสอะไรประมาณเนี้ยเอออารมณ์ประมาณนั้นแหละเหมือนอิจฉาริษยาแล้วว่าเขาปรับบทก็ดีกูว่าก็เป็นมุมมองที่ดีว่าแบบรักก็ไม่อยากทำลายมึงเข้าใจปะเป็นความรักที่สวยงามกูว่าโอเคเลยอะเออ
อ่า อ่าก็เลย เออ เสริมจากคุณเจนิดนึงที่แบบพีทได้ไปตามหาห้องน้ำแล้วพีทก็ได้ทำอะไรกับเขาเรียกอะไรวะโทรศัพท์นิดนึงแล้วตอนแรกกูนึกว่าโทรศัพท์อ่ะมันก็เป็นแค่โทรศัพท์คือไม่ได้เชื่อมกับรหัสอะไรอย่างงี้
เออ อืม
<laughs> รหัสเปิดประตูห้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ท้ายคือ มันเรื่องเนี้ยถ้าเราดูในหลายตอนนะเราจะเห็นว่าไอ้สมุดที่พ่อเขาเก็บไว้อะไรเงี้ยก็จะเชื่อมกับนาฬิกาอีนี่ก็คือไอ้ตระกูลรอก็ต้องมีอะไรบ้างที่มันแบบซ่อนเร้นอย่างเงี้ยกูก็เลยแบบอ๋อก็คือจะเปิดเข้าห้องนั้นได้ก็ต้องแบบไขรหัสตรง
อืมอืมอืม อ่า เมียเขาจะเป็นห้องลับได้ไง
โทรศัพท์เออว่ะก็จริงแล้วก็ แบบเก่งที่พีทเขาก็หาแบบรหัสแบบเอาเครื่องมาดูรหัสเจออะไรเงี้ยแล้วก็เข้าห้องได้แต่ก็เสียวอยู่แบบพีทมึงอย่าไปจับอะไรของเขารีบหาลูกอะไรเงี้ย
เออใช่แบบของมีแต่แบบอะไรครับเนี่ยก็เลยแบบเออไปเถอะไปหาคอมสักทีอย่ามันจับอย่ามายุ่งอะไรตรงนี้ลูกแม่ขอร้อง
มิสเตอร์เกรย์ยังไม่ถึงนาทีที่ลูกจะได้ใช้นะลูกนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย แต่กูยังชอบอาร์มอยู่กูชอบเทคโนโลยีของอาร์มมากแทงไปปุ๊บแล้วแบบว่าดึงข้อมูลออกมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
มาฉากต่อไปเลยที่แบบพอสกับเวกัสก็มาเจอน้องกันแต่แบบเวกัสอะก็ทำให้สีหน้าแสดงออกเหมือนกันนะว่ามันผิดแผน
อืม
ในที่คนดูส่งมาให้คนดูอะไรเงี้ยแต่แบบพอสก็ยังแกะไม่ออกว่าเวกัสเป็นอะไรอะไรเงี้ยกูยังคิดพอสยังเชื่อใจเวกัสอีกเหรอวะอะไรเงี้ยแต่
อืม ใช่ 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 แล้วกูชอบพอร์ตมากว่าเออเนี่ยกูไม่ไปตามหาอะไรทั้งนั้นอ่ะกูจะไปตามหาน้องถ้าใครทำร้ายน้องกูนะกูละแบบฆ่าล้างโคตรกูเลยรู้สึกแบบโอ้โห
ห้าล้างโคตร
สุดยอดครอบครัวนี้
ความโหดไง
แล้วแบบเออก็อย่างที่พี่จีบอกจริงๆแบบหน้าแบบออกสีเลยอะตอนที่แบบพอร์ตเดินออกไปจากประตูอะ
ออกสิ ใช่มันผิดแผนไง
แล้วพอถัดมาความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกเดินมาบอกว่าคุณคินครับตะวันหนีไปแล้วกูคิดในใจมึงหนีง่ายเนาะตั้งแต่ใน
ความควายเข้ามาแทรก
reaction เลยที่กูด่าไปกูแบบโอ้โหบอดี้การ์ดมีเป็นร้อยมึงหนีออกมาได้ไง
แต่ไอที่เป็นเขาเรียกอะไรวะไวรัสที่ทำไอเขาเรียกกล้องที่ดูพังอ่ะมันก็มีผลอยู่แหละกว่าจะแบบรู้ว่าแบบเขาหนีไปทางไหนแบบลงลิฟต์แล้วลงบันไดแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยยากอยู่สุดท้ายแม่งก็หนีไปก็หนีไปคือแผนอะมันจะเข้าสู่เขาเรียกมาเฟียใหญ่ตระกูลใหญ่ใช่ป่ะมันก็ต้องรู้แหละว่าทางหนีที่ไล่คืออะไรถ้ามันจะคิดจะเข้ามาลงคองูเห่าขนาดนี้
เออเออ อ๋อ อืม ใช่
แต่กูก็ไม่คิดว่าแบบเป็นตะวันกับเวกัสอะเปิดมาแบบตะวันกับเวกัสคือก็เข้าใจว่าตะวันกับเวกัสร่วมมือกันแต่กูไม่คิดว่าเขาจะมาเปิดเรื่องแบบ
รักกันใช่ไหม
ฉากใหญ่ว่ามาเจอกันพอดรักให้กูเห็นอะไรอย่างเงี้ยกูเลยก็เป็นแบบอิตาลีทำงานที่อิตาเลียนอะไรอาจจะมาจับพอสกับปอเช่แต่ก็โอเคก็ดีอยู่มันกูจะไม่ต้องลุ้นไม่ลุ้นนานไง
แต่กูชอบมากกูชอบการที่แบบว่าพอร์ชอะด่าเวกัสไอ้ควาย <laughs> กูชอบคำนี้ที่สุดเหมือนแบบว่าสิ่งที่มึงพูดเนี่ยมึงคิดว่าคินจะเชื่อมึงเหรอเพราะว่าขนาดกูพูดอะเขายังไม่เชื่อเลยว่ามึงเป็นคนดี
อะไรเงี้ย ไม่เชื่อกู
เขาก็ห้ามกูทนโทษว่ามึงอะเลวมึงเลวกูก็ยังแบบเขาดีเขาดีเขาก็ไม่เชื่อกูแล้วมึงคิดว่าคำพูดน้ำหน้าอย่างมึงพูดไปหรือพ่อมึงพูดไปเขาจะเชื่อมึงไหมขนาดเขารักกูขนาดนี้เขายังไม่เชื่อกูเลยว่ามึงเป็นคนดี
เชื่อ อันนี้คือพูดแบบในตัวของพอสอะนะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้พูดแทนความรู้สึกพอดนะแต่ว่ากูชอบคำด่าพอดที่สุดแหละแล้วกูก็แบบเฮ้ยเวกัสแม่งจริงเหรอแม่งคือจริงเลยอย่างที่กูเล่าให้มึงฟังเลยไหมว่าที่บอกว่าแบบ
ใช่
คือผมอะจะรักทุกคนที่มีผลประโยชน์กับตัวเองมึงเข้าใจปะแล้วเขาก็จะใจร้ายกับทุกคนที่แบบไม่ดีกับตัวเองอะไรประมาณเนี้ย่แล้วมึงดูตอนที่คุยกับเวกัสอะกูชอบมาก
เออ ว่า ใช เออ ทำไม
ตอนที่เวกัสอะคุยกับ ตะวันใช่ไหมที่บอกว่าแบบขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างกัน
เออ เออ
เหมือนตอนที่คุยกับอีดอนเลยเหมือนตอนที่คุยกับเสี่ยคนนั้นเลยบอกว่า
แล้วก็ยิง
บอกว่าขอบคุณครับงานเสร็จแล้วแล้วก็ยิ้มแบบยิ้มแบบน่ารักแบบเทวดาอะไรอย่างเงี้ยสักพักหันหลังให้ยิงปึ้ง
เออ
แล้วหน้าเปลี่ยนแบบสวิตช์ไปเลยอ่ะกูเลยรู้สึกแบบเวกัสแม่งของจริงว่ะเลวของจริงอ่ะมึงเข้าใจปะแล้วเป็นยังไงจ๊ะทีนี้พรก็เลยบอกว่าแบบเฮ้ยทำไงดีวะอะไรเงี้ยแล้วสักพักก็คือคุณคินก็มาเอ้ยไม่ใช่คุณคินบิ๊กมาก่อนบิ๊กมากับคิม
เออ เร็วเร็วจริง อืม เออ คิมเออ
น่ารักมากกูเห็นกล้ามกูรู้เลยว่าคนนี้คิมไม่ใช่คินแน่นอนแล้วก็เดินมาต่อสู้นู่นนี่นั่นมาหาปอเช่แล้วก็เอาปอเช่ไป
เออ แต่ที่เซอร์ไพรส์เลยฉันไม่คิดว่าแบบบิ๊กจะแบบมาป้องกัน พอร์ตไว้อะไรเงี้ยด้วยกระสุนสองนัดที่ยิงเข้าไปเออโหดมาก
ใช่ ใช่ ตั้งแต่มีดแล้ว
ใช่แล้วก็ข้าม step แล้วก็ไม่คิดว่าแบบอีนี่ในโกดังมีระเบิดเกลียดมากที่สุดท้ายตะวันแม่งจุดระเบิดแต่เกลียดเกลียดคำพูดของตะวันอันหนึ่งอะที่แบบว่าถ้ากูไม่มีความสุขทุกคนก็ต้องไม่มีความสุขโอ้โหพอดคำพูดที่แบบอีตัวร้ายบางตัวร้ายที่แบบว่าจุดจบอะมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยเกลียดมาก
ใช่ ใช่
ซึ่งสุดท้ายก็ยิงฆ่าตัวเองตายแล้วก็จุดระเบิดไปแต่ว่าภาพระเบิดก็สวยอยู่อะไรเงี้ย
แต่กูซึ้งนะกูซึ้งแบบกูเกือบร้องไห้เลยฉากที่บิ๊กอะมันเหมือนมาขวางกระสุนปืนใช่ปะแล้วพูดกับพอสด้วยเสียงหนักแน่นมากว่าแบบคุณคินอะรักมึงมากนะ
อืม อืม เออ
กูฝากดูแลเขาด้วยคือเหมือนแบบไอ้เหี้ยมันเป็นความรักแบบบิ๊กรักคุณคินมากอะรักมากจนแบบ
ฝากดูแลด้วย
บอกพอสให้ดูแลคินอะกูเลยรู้สึกแบบ
เออ
บิ๊กแม่งโคตรเสียสละแบบสุดยอดอะมึงแบบโหพี่น็อตแบบเล่นดีอะ
เออแต่อันหนึ่งที่คุณเจนก็ได้พูดใน reaction แล้วล่ะแต่ไม่รู้เราตัดหรือเปล่าอาจจะตัดหรือไม่ตัดย้ำอีกครั้ง <laughs> เหมือนที่เจนพูดจริงๆว่ามันจะมีฉากก่อนที่เขาจะพูดว่าถ้ากูไม่มีความสุขก็คือตัวตะวันนะพูดว่าถ้ากูไม่มีความสุขทุกคนก็มีความสุขเลยแล้วเหมือนมันตัดไปที่แบบเหมือนเวกัสเขาขอแต่งงานตะวันใช่ปะแต่กูคิดในใจเหมือนที่เจนเออตะวันมันตอแหลทำไมถึงเชื่อคำพูดคนนี้แล้วกูก็แบบในอีกความรู้สึกกูอะกูรู้สึกว่าตะวันดูหนังเยอะไป
อ่า เออ
<laughs> คือในมาเฟียมันจะมีใครรักจริงนอกจากคุณคินที่มึงเห็นอะคนแรกอีเวกัสที่มึงอย่าไปเชื่อใจอะไรมากอะไรเงี้ยแค่แบบแต่งงานนะลูกเอ้ย
คือตะวันอะกูรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ตอแหลอยู่แล้วมึงเข้าใจปะตอแหลแบบเลเวลแบบเกือบเต็มร้อยแล้วนะแล้วมึงมาเจอเวกัสหลอกได้อะคือกูรู้สึกว่าเฮียเวกัสต้องโคตรตอแหลขนาดไหนวะมึงเข้าใจไหมแล้วมันจะมีคำพูดหนึ่งที่พี่จีพูดพี่จีบอกว่าแบบผีไม่เห็นผีหรอคือกูงงว่าผีไม่เห็นผีหรอแบบตอแหลเจอกับตอแหลอะมึงแสดงว่าเวกัสมันแบบ
<laughs> ใช่ เออ เวกัส ขนาดไหนวะ ใช่ เออ เออไป
ระดับสูงอะไม่งั้นเขาไม่เป็นหัวหน้ามาเฟียตระกูลรองได้หรอกมึงเข้าใจปะกูก็เลยแบบเวกัสไอ้ไม่ใช่เวกัสดิตะวันมึงก็
เออ นี่
โง่อยู่แหละมึงอย่ามาว่าพอสอย่ามาว่าคินว่าโง่ตระกูลหลักอ่านง่ายมึงอ่านง่ายมากค่ะอีเวกัสเลยหลอกมึงได้ไง
<laughs> เออ ยังไงก็ แปลว่าเวกัสแบบถ้ามันอยู่ในภาพคนดีเหมือนกูอะกูก็ติดภาพแบบพอเวกัสคนดีกูก็หลงรักเนาะ
เออจริงจริงจริง
พอมันเป็นคนดีก็คนดีแบบมันรักง่ายอะแต่แบบเอาจริงๆเขาไม่ได้รักมึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยดีนะที่พอสแม่งไม่ได้หลงเสน่ห์ขนาดนั้น
ก็นั่นไง ก็เขาพูดแบบขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันแต่ไปพักได้แล้วแหละปึ้งปึ้งแล้วแบบโหอะไรมันเนี่ย
เออ เออ เพิ่ง โอเค
สุดยอด
พอหลังจากฉากนั้นแล้วทุกอย่างก็ชุลมุนชุลเกเนาะแต่ว่าน้ำเนิ้มก็มา
อืม อ่า
ลดไฟไหม้ในโกดังนั้นจบหมดเรื่องหมดราวแต่ว่าตัวปอเช่กับตัวพอร์ชก็มีการเขาเรียกมีปัญหาทะเลาะกันนิดหน่อยเรื่องบริการแล้วเขาก็อยากให้พี่มีชีวิตอยู่เนาะไม่อยากทำงานเสี่ยงอย่างนี้แล้วคุณคินก็คือลืมอะไรสักอย่าง
สุดท้ายทุกอย่างก็จบ ทะเลาะกันนิดนึง อืมใช่คุณคิมก็ยืนสูบบุหรี่แล้วก็นั่งนึกเอ้ยกูลืมอะไรวะลืมพีทไงคะ
<laughs> ลืมอะไรวะ
คุณเก๊กูคิดลืมพีทลืมพีทแล้วก็กำลังเล่าให้พอดฟังด้วยนะบอกว่าเนี่ยกูเดินลงมากับพีทจะมาพูดกับมึงว่าเจอหลักฐานแล้วมึงหลุดคำว่าพีทมาแล้วสักพักหนึ่งยืนมึนว่าเอ๊ะกูลืมอะไรวะ
อะไรผ่าน นี่ ลืมอะไร วะ
ลืมพีทค่ะ แล้วตัดมาพีทกูแบบโอ้โหโดนทรมานทรกรรมมาก
โอ้ในห้องแดงอ่ะ ถอดกางเกงแล้วแบบโอ๊ยทำไมเป็นกันไล่แรงกับลูกกูอย่างนี้
ไม่มึงแต่กูขอชมก่อน
ว่า
ว่าบิวเล่นดีมาก
มากอ่ะ
ในการเป็นพีทกูชอบการที่เขาโดนมัดแล้วเขายิ้มแบบโจ๊กเกอร์มึงเขายิ้มเหมือนแบบมาสีดอกกูรับได้หมดทุกอย่างเพราะกูซื่อสัตย์กับตระกูลหลักมากมึงเข้าใจปะกูจะไม่ยอมขายความลับใดๆกับตระกูลหลักให้มึงเด็ดขาดมึงจะฆ่ากูก็ฆ่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นรอยยิ้มแบบนั้นเลยอ่ะคือรอยยิ้มแค่นั้นมันสื่อถึงกูได้ขนาดนี้มึงเข้าใจปะกูเลยแบบบิวเล่นดีมากแล้วยิ้มแบบ
อืม อ่า อ่า ได้ แล้วสรุปแล้วคือมาโซคิส
ใช่แล้วแบบไม่
<laughs> ก็อยาก โดนกระทำ
แล้วแบบไอ้นั่นก็พูดตลอดเลยอะไรนะเวกัสพูดตลอดมึงยังยิ้มได้อยู่อีกเหรอรออีกสักทีไหมกูแล้วก็ยิ้มอยู่นั่นนะกูก็เลยแบบก็กูอ่ะเชื่อมั่นในตระกูลหลักว่าเขาจะมาช่วยกูมึงเข้าใจไหมกูก็ยิ้มอยู่
ช่วยกู
กูยิ้มสู้ เขาเรียกว่าอะไรพี่จีพูดไปตอน reaction แต่ไม่รู้ว่าจะตัดลงมาได้พี่จีบอกว่าอะไรนะสู้กับปัญหาอยู่
เออ สู้กับปัญหายิ้มรับกับทุกปัญหา
แต่ตอนนี้ปัญหาแต่ตอนนี้ปัญหาสู้กลับ
ปัญหาสู้กลับ
<laughs> ตอนนี้ปัญหาสู้กลับอยู่ค่ะ
แล้วโอเคก็เป็นฉากต่อไปเลยจะเป็นสองฉากที่ควบรวมกันก็คือฉากที่สุดท้ายคือคุณกันน่ะก็ไปกระซวกไส้กับหนอนบอนไส้ที่เขาได้ส่งไปตระกูลหลักแล้วก็พูดแบบพวกมึงทำอะไรกันกับอีเวกัสอะไรเงี้ยทำให้แผนมัน
อืม อ๋อ
นอกลู่นอกทางกับที่คุณกันคิดไว้อะไรเงี้ย
ใช่
แต่คุณกันก็รักลูกเลยกูว่าคุณกันก็ไม่ส่งลูกไปหาอีตระกูลหลักหรอกว่าสุดท้ายแล้วคือในโต๊ะองค์ประชุมทุกอย่างเนาะคืออีพี่นี่ปีดปาดมากกูเข้าใจอารมณ์พี่อยู่พี่ชายพี่แทนคุณแต่ว่า
ชอบแทนคุณ
คุณคินก็ยังสุขุมอยู่ คุณกรณ์ก็สุขุมพอกันอะไรเงี้ยแต่ท้ายก็คือแบบกูก็อยากรู้ว่าคุณกรณ์จะยังไงในการรับผิดชอบนอกจากที่คุณกรณ์จะไม่ฆ่าแบบเงินไหมหรือว่าเสียที่อะไรไหมเสียตึกเสียอะไรรักห้องไหมแต่กูคิดว่ามันเรื่องมันใหญ่ขนาดนี้มันจะต้องมีอะไรที่แลกเปลี่ยนมากกว่านั้นอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือเขาต้องการตัวเวกัสกับ
กับมึง
กลับที่ตระกูลหลักซึ่งกูแค่อยากเขาอาจจะไม่ฆ่าเวกัสก็ได้นะคือเพราะสุดท้ายก็ยังเป็นหลานนะในความรู้สึกกูแต่ว่าพ่อก็คงแบบไม่อยากให้ลูกแบบไปเจอหรือไม่ก็ทรมานอะนิดนึง
แต่กูว่าไม่ได้กูว่ายังไง คุณกรณ์ก็ต้องฆ่าเพราะว่าคิมิเรเตเอเรเดโตก็เรื่องคนทรยศต้องถูกฆ่ามึงเข้าใจปะภาษาอิตาลีไงตอนเปิดซีรีส์มา
ก่อน จริงเหรอแล้วเขา ไม่แต่เขา เป็นพี่น้องกันไงกูก็เลย
กูคิดว่าไงกูคิดว่าแต่ว่าทีเนี้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในซีรีส์จะทำมาแบบไหนมึงเข้าใจปะ
อ๋อ
แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือคุณกรณ์นะเขาอาจจะแค่เหมือนแบบอยากให้มาอธิบายแถลงการแถลงไขว่าสิ่งที่มึงทำมึงทำทำไมทำเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยมึงทำไปตระกูลเราก็แบบยิ่งแย่ลงอะไรอย่างเงี้ย
ว่า ทำ อะไรอะไร แต่กูว่าสุดท้ายอ่ะมันการที่ส่งตัวลูกไปตระกูลหลักอ่ะมันไม่ได้เป็นผลดีกับตระกูลรองอ่ะก็ที่พ่อมันไปอยู่ใน teaser EP 11อ่ะถ้าใครได้เห็นก็ถูกของพ่อเขาแล้วแบบเก็บของ
อืมอืม
<laughs> แล้วรีบไปที่อื่นเถอะเดี๋ยวตระกูลหลักก็มาที่นี่อะไรเงี้ยก็จริงเพราะสุดท้ายคือถ้าลูกมันได้พูดไว้ว่าเป็นคำสั่งของพ่ออ่ะพ่อก็โดนอีกก็ลูกมันก็ดีไปเลยก็ถูกของเขาอีกแหละคือมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับฆ่าหรือว่าเกี่ยวกับอะไรหรอกแต่พอแบบถ้าลูกไปแล้วความลับทุกอย่างที่แบบต้องเปิดเผยไม่รู้ว่าลูกมันจะหลุดคุณกรณ์อาจจะล้วงความลับอะไรกับเวกัสหรือเปล่าแล้วเวกัสอาจจะหลุดอะไรออกมาหรือเปล่าอาจจะไม่ได้พูดมันตรงๆก็ได้พ่อก็เลยไปไปเถอะลูก
อืม ชอบคำพูดเฉยๆของคุณกรณ์กับคุณกันที่เหมือนพูดคุณกรณ์นะบอกว่าแบบฉันจะไม่ทำอะไรที่มันฉวยโอกาสกับคนที่อ่อนแอกว่า
กะ เออ
และทีนี้เหมือน
เออ
คุณกรณ์ไม่ใช่คุณกรณ์คุณกันนะเขารู้แล้วว่ากูอ่ะเฮียโดนแซะอยู่กูก็เลยพูดกลับเลยว่าผมก็ไม่ใช่คนชอบฉวยโอกาสซะด้วยสิ
ผมอะ
แม่งเอ้ยกูแบบแล้วคุณคินรู้ไงคุณคินก็เลยดื่มเหล้าแม่งไงกูงงยิ่งหายอะไรนักหนาแล้ว
เออ แม่งเลย แต่ฉากต่อไป happy
ฉากต่อไปมันเหมือนแบบฉากเนี้ยเป็นฉากเคลียร์เรื่องธุรกิจต่อไปเป็นฉากเคลียร์ใจเคลียร์จิตเคลียร์ใจกับโลโก้
เออ ใจเสียใจ คื อเราอ่ะก็นึกว่าแบบมันจะทะเลาะกันเรื่องใหญ่อีกแล้วเหรอวะแล้วพวกมึงจะไปตามล้อกันอีกกี่ EP อะไรอย่างเงี้ยอ๋อเปล่าก็แบบก็คุยกันไปเลยว่าใครจะต้องขอโทษอะไรพวกงอนอะไรกันทั้งสองคนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสุดท้ายพอสก็พูดมาทั้งหมดงอน3
เออ ก็เคลียร์ใจกันแหละ
4 2อย่างมั้งที่งอนก็คือมึงเอาแฟนเก่าเข้าบ้านกับสอง
มึงเอากูเข้าคุก
เข้าคุกแล้วก็แบบ แล้วมันจะปอกกันด้วยอะไรอะไรเงี้ยก็แบบสุดท้ายก็คุยกันจนแบบมันจะเหมือนระเบิดเป็นไฟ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 เพราะมีหลายคดีที่สุ่มมาแบบมึงก็ใจง่ายนะไปกับผู้ชายคนอื่นหรืออะไรเงี้ยแบบไปกันไปก็ไปกันมาอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือจูบกันแบบเพราะว่าพอสพูดว่ามึงก็ไม่เคยเชื่อใจกูเลยแล้วพอจูบกันเสร็จอีภาษากายที่มึงพูดก็จริงว่ะมันตอบได้ทุกอย่างมากกว่าแค่คำพูดว่ากูเชื่อใจมึงมะแต่แบบไอ้คำพูดกูเชื่อใจจูบแม่งเลยอะไรเงี้ยแล้วจบกันที่เตียงนอนดีคุณนะง้อกันบนเตียงกูชอบทุกเรื่องราว
ไม่คือมันเป็นความรู้สึกประมาณว่าแบบคินอะจะไม่จูบคนอื่นเนี่ยมึงเข้าใจปะอันเนี้ยมันเลยเป็นสิ่งที่ตอบคำถามของพอสได้ว่ามึงก็ไม่เคยเชื่อกูอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เลยจูบว่า
เออ ก็
ถ้ากูยังเลือกที่จะจูบมึงนั่นหมายความว่ากูเชื่อมึงเข้าใจไหมกูเลยรู้สึกว่าการจูบกันครั้งเนี้ยมันเหมือนเป็นการจูบเพื่อพิสูจน์ว่ากูรักมึงนะกูเชื่อในมึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เชื่อใจ อ่ะ แต่ย้อนแต่มาอีกทีก็คือไอ้เรื่องบนเตียงมันจะมีปัญหาอยู่สองอย่างคือคินลืมอะไรกับสองก็คือพอสกับปอเช่ทะเลาะกันนิดหน่อยแต่ก็น่าจะเคลียร์ปัญหาไปได้แหละว่าแบบเหมือนเขาจะตัดขาดพี่น้องถ้าพอสไม่ทำไม่เลิกทำอาชีพนี้แต่ก็
แต่ตอนแรกกูนึกว่าอะไรว่ากูนึกว่าแบบเนี่ยเขาจะตัดพี่ตัดน้องกูถ้ากูยังทำงานเป็นบอดี้การ์ดกูคิดในใจคินมึงก็บอกไปเลยว่า
เออ
ถ้างั้นอ่ะมึงไม่ต้องเป็นบอดี้การ์ดแล้วเป็นเมียกูเลย
เออ เออ
จบเหมือนแบบเป็นซอใหญ่ไปเลยเปิดตัวกับพ่อกับน้องกับพี่ชายทุกคนไปหมดเลยเพราะกูรู้สึกว่าทุกคนน่ะรู้เรื่องหมดแล้วเหลือแค่มึงเปิดตัวแค่นั้นกูเลยรู้สึกว่าก็เปลี่ยนจากบอดี้การ์ดเป็นเมียไปเลยจ้ะ
จบจบไป
จบไปก็จะได้ไม่ต้องแบบถือปืนนู่นนี่นั่นเดี๋ยวผัวดูแลเองอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ฉันนะแต่ก็แบบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบมันจะไปถึงขั้นนั้นตอนไหนอะไรเงี้ยแล้วกูก็ไม่รู้ว่าปัญหาการที่พอทะเลาะกับปอเช่มันจะไปมันจุดจบมันจะอยู่ที่ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ใน
เออ เออ เออ
EP เนี้ยมันยังมีคำถามบางอย่างที่ฉันแบบอยากติดไว้ก็คือแล้วเมื่อไหร่คิมอ่ะจะบอกปอเช่ว่าตัวเองเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เออ เออเออก็รอน่าจะเป็น EP หน้าที่มันควบรวมกับ เวกัสกับพีทแหละ
อาจจะใช่แต่ว่าอีกอันนึงที่กูรู้สึกก็คือเหมือนแบบว่าขนาดพี่ชายตัวเองอ่ะมึง
อยากขนาดนี้เลย
ก็คือแบบโกหกน้องอ่ะว่ามาทำงานอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอน้องจับได้น้องยังโมโหขนาดเนี้ย
เออ เออ
แล้วถ้าคิมอ่ะเป็นคนที่ปอเช่รักอ่ะแล้วถ้าปอเช่รู้ปอเช่ก็น่าจะต้องโกรธมากกว่าอีกอ่ะเพราะขนาดนี้พี่ชายนะ
เออ เออ เออ
พี่ชายยังโกรธขนาดนี้ตัดพี่ตัดน้องอ่ะแล้วคิมอ่ะเฮียบอกเลิกแน่กูว่า
ก็ต้อง อ้าวแต่ปอเช่เคยพูดกับคิมนะว่าแบบว่าผมชอบทุกมุมในของพี่นะแต่มึงไม่รู้มุมนี้ไงใช่แต่กูก็แบบอ่ะมึงแต่มึงต้องจำคำพูดมึงไว้นะว่ามึงชอบทุกมุมของเขา
ก็ยังไม่รู้มุมนี้ไง ใช่ แต่ปอเช่ต้องรู้ก่อนนะว่าคิมอ่ะค่อนข้างที่จะโอเคกับปอเช่มากคือหมายถึงว่าเขาไม่ได้พูดคำว่ารักออกมาเลยเหมือนเขาพยายามจะแฟร์กับน้องว่าน้องอ่ะยังไม่ได้รู้ทุกมุมของเขามึงเข้าใจป่ะแต่มีแต่เขาที่รู้ทุกมุมของน้องเขาเลยรู้สึกว่าเขายังไม่แฟร์ในความสัมพันธ์นี้อ่ะเขาเลยเหมือนแบบเลือกที่จะรอสักวันหนึ่งอ่ะที่เขาจะบอกน้องหรือว่ายังไงก็ไม่รู้กูไม่รู้ว่าตอนนี้ในหัวคิมอ่ะคิดอะไรอยู่แต่ก็ภาวนาขอให้คู่เนี้ยก็เป็นคู่ที่แบบราบรื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เพราะเขากำลังคิด อ่า เออ บอก แต่ย้อนกลับมาหาคู่คิมอีกทีอะฉันกำลังคิดว่าแบบตอนที่เขาเขียนกระดาษว่าแบบพี่ไปทำธุระด่วน
มีธุระ
คิมจะจากแบบไปเลยหรือเปล่าหมายถึงเขาจะทิ้งไปเลยหรือเปล่าวะกูก็กลัวเหมือนกันนะว่าไอ้นั่นก็จะเป็นครั้งสุดท้ายเพราะกลัวน้องจะมาเป็นอันตรายแล้วก็เป็นอันตรายจริงๆด้วยขนาดแค่ยังไม่ทันเขียนจะแปะจบละเออก็เป็นอันตรายแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องรอพิสูจน์กันต่อไปว่ามันคู่เนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปมันไม่ได้หวานชื่นรื่นรมขนาดนั้นหรอก
แต่อีกอันนึงที่ฉันคิดถึงอ่ะก็คือฉันรู้สึกว่าถ้าสมมติว่า
อืม
พี่เป็นอันตรายขนาดนั้นหรือน้องเป็นอันตรายขนาดนั้นก็ย้ายมาอยู่ตระกูลหลักให้หมดเลยจบหมดเรื่องไปไม่ต้องไปอยู่แล้วไอ้บ้านหลังนั้นอ่ะ
อืม มึงก็แต่จิตใจคนให้ยอมรับในอาชีพที่เสี่ยงความตายขนาดเนี้ยเออมันก็ต้องยอมรับนิดนึงในตัวปอเช่อะที่ต้องทำใจยอมรับอะคือน้องต้องปรับของน้องเลยนะเอออันนี้ก็แต่ต้องรอเวลาเออในความรู้สึกเราถ้าจะให้เป็นอย่างนั้นนะที่เข้ามาอยู่บ้านแล้วยอมให้พี่ยังอยู่อาชีพนี้แล้วแฟนก็ยังต้องอยู่อาชีพนี้แล้วเพราะแฟนต้องเกี่ยวข้องกับตระกูลถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แบบทำอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกันโดยตรงแต่แบบ
เข้าใจ อืม
พอมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าอะไรจับตัวเขาก็ต้องเล่นงานกับในตระกูลอยู่แล้วแบบตระกูลอื่นแบบเขาเรียกอะไรวะมีปัญหากับตระกูลอื่นอะไรเงี้ยตระกูลอื่นหรือว่า เขาเรียกธุรกิจอื่นที่มีปัญหากับตระกูลหลักที่อยู่ตระกูลของคิมหันกับ คินกับแทนคุณอะไรเงี้ยเขาก็ต้องมาเล่นงานกับคนพวกนี้อยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันจะมีฉากหนึ่งย้อนกลับไปที่บนเตียงนอนอะแล้วพออันนี้ย้อนกลับไปนิดนึงนะที่อยู่บนเตียงนอนแล้วพอตดอะอันนี้กูก็เหนือการความหมายมึงจะตดทำไมแต่ว่ามันก็เป็นความแบบ ตื่นมาแบบเสร็จจากกิจนั้นแล้วก็แบบมีอะไรก็แบบว่าคู่รักอะปกติแบบว่าแหย่กันบ้าง
อืม อืม กูรักปกติเขาตดใส่กันเหรอวะกูงงใช่ป่ะเอาเหรออ๋อ
<laughs> กูเคยเห็นไงนะแบบเคยมีดาราเคยเล่าให้ฟังอะไรอย่างงี้ก็แบบ
อ๋อดูในซีรีส์นู่นนี่นั่น
ก็จะ hardcore นิดนึงอะไรอย่างงี้ไง
<laughs> ขมคอเลยกูเราไปพูดถึงตัวอย่างตอนต่อไปเนาะก็คือคุณกันอะมาพูดกับเวกัสแล้วเวกัสอะหน้าตาเคืองๆเหมือนแบบเหี้ยจะร้องไห้อยู่แล้วอะจะร้องไห้แล้วบอกว่าเนี่ยตระกูลหลักขึ้นบัญชีดำมึงแล้วนะสมควรแล้วค่ะอันนี้ในใจกูนะสมควรแล้วที่มึงโดนขึ้นบัญชีดำแต่อีกใจนึงก็โอ้ยสงสารไบเบิ้ลจังเลยค่ะอ๋อแต่เขาเล่นเป็นเวกัสอยู่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อารมณ์กู
คู่รัก เออ อะไร เออ เออเออ ตอน เออ เออเออ
แล้วเขาก็เลยแบบเครียดแค้นมากแล้วพ่อก็บอกว่าเนี่ยให้เก็บกวาดทุกอย่างให้เรียบร้อยกูว่าอาจจะเป็นคำสั่งที่เหมือนประมาณว่าให้ฆ่าพีทไปด้วยอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่เก็บกวาดได้เรียบร้อยก็ทุกอย่างแหละไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าคราบเลือด
คนสัตว์สิ่งของสถานที่ใช่
ของสถานที่ <laughs> ใช่ ใช่เก็บกวาดเรียบร้อยแล้วก็หนีไปไหนก็ไปอะไรกันแต่ท้ายก็คือ พอไปฉากถัดไปเราจะเห็นว่าแบบว่า เหมือนเขาโทรหายายของพีทอะพีทรักยายเขามากนะอย่าไปยุ่งกับยายเขาแล้วส่งรูปเลยสงสารพีทอะ
แล้วพีทก็บอกแบบสะใจมึงหรือยังแล้วบอกนี่มันแค่เริ่มต้น
นี่เริ่มต้นอ้าวมึงแต่กูเกลียด
ในใจ
งง
กูก็แบบ เดี๋ยวมึงอย่าให้รอถึงทีลูกกูบ้างนะอย่างนี้เลย
มึงในใจเมื่อกี้กูจะพูดในใจไม่เคยมีผู้ใดละมึงขึ้นมา
เอา มึงแต่เพลงมันไม่เหมาะเพลงมันไม่เหมาะกับสถานการณ์นี้มากเลยเจ้
งงอ่ะ ห้องแดงห้องแดงก็เตรียมตัวว่าห้องแดงจะไปสุดขนาดไหนแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะพีทจะรอดจากเหตุการณ์นี้หรือไม่โอเคก็ติดตามดูใน
โอเค
EP 11 นะคะก็ประมาณนี้นะทั้งหมดในการที่
ใช่
recap KinnPorsche The Series EP 10 นะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ The Moment Chill นะคะแล้วก็จะแปะลิงก์ iQIYI ไว้ด้านล่างสามารถไปดูหน้าจอเต็มๆได้จ้า
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับ EP 10 นะคะคอมเมนต์มาได้เลยเกี่ยวกับความฉลาดของลูกของพวกเรานะคะทุกคนก็สามารถมาเม้าท์มอยกันได้สำหรับวันนี้พวกเราไปกันก่อนแล้วบ๊ายบาย